คำว่า มารยาท หมายถึงพฤติกรรม หรือการกระทำที่แสดงถึงความสุภาพความเคารพ และความรู้สึกดีต่อผู้อื่น มารยาทเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการมีสัมมาคารวะในสังคม ซึ่งรวมถึงการสื่อสารที่เหมาะสม การให้ความสำคัญต่อผู้อื่น และการปฏิบัติตนในสถานการณ์ต่างๆ อย่างถูกต้อง มารยาทที่ควรรู้เมื่อเจอคนแปลกหน้ามีดังนี้ หนึ่ง การทักทาย ควรทักทายอย่างสุภาพเช่น สวัสดี หรือ ยินดีที่ได้รู้จัก เพื่อสร้างความเป็นมิตร สอง การใช้ชื่อ หากทราบชื่อของเขาควรเรียกชื่อเขาเพื่อแสดงความเคารพ สาม การฟังอย่างตั้งใจ เมื่อเขาพูดควรฟังอย่างตั้งใจ และไม่ขัดจังหวะเพื่อแสดงความสนใจในสิ่งที่เขาพูด สี่ การรักษาระยะห่าง ควรยืนหรือเดินให้ห่างพอสมควรเพื่อไม่ให้เขารู้สึกอึดอัด ห้า การใช้ภาษากาย ยิ้ม และใช้ภาษากายที่เปิดเผยเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี หก หลีกเลี่ยงหัวข้อที่อ่อนไหว เช่นการเมือง หรือศาสนาควรเลือกพูดคุยเรื่องทั่วไป ที่ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง เจ็ด ขอบคุณ หากมีการช่วยเหลือหรือมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลควรขอบคุณเพื่อแสดงความขอบคุณ แปด การรักษาเวลา หากนัดหมาย หรือมีการพูดคุยควรมาถึงตรงเวลาเพื่อแสดงความเคารพต่อเวลาอีกฝ่าย เก้า การใช้ภาษาที่เหมาะสม ควรเลือกใช้คำพูดที่สุภาพและเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดความไม่สบายใจ สิบ การให้ความสนใจ หากเขาแชร์ประสบการณ์หรือเรื่องราวควรแสดงความสนใจโดยการถามคำถามเพิ่มเติม หรือพยักหน้าเพื่อให้กำลังใจ สิบเอ็ด การให้พื้นที่ หากอีกฝ่ายไม่สะดวกที่จะพูดหรือแสดงท่าทีไม่ต้องการสนทนาควรให้พื้นที่และไม่กดดัน สิบสอง การแสดงความเห็นใจ หากเขาพูดถึงปัญหาหรือเรื่องที่หนักใจควรแสดงความเห็นใจหรือความเข้าใจ สิบสาม การจากลาอย่างสุภาพ เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากลาควรกล่าวลาอย่างสุภาพเช่น ขอบคุณที่คุยกันนะ หรือ หวังว่าจะได้เจอกันอีก สิบสี่ การเปิดใจ หากมีโอกาสควรเปิดใจพูดคุยเรื่องที่สนใจร่วมกันเพื่อสร้างความเชื่อมโยง สิบห้า การไม่ใช้โทรศัพท์ ในระหว่างการสนทนาควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อแสดงความตั้งใจในการพูดคุย สิบหก การให้คำชม หากเห็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชมในตัวเขาเช่น เสื้อผ้าหรือทักษะควรให้คำชมอย่างจริงใจ สิบเจ็ด การทำความรู้จัก ถามคำถามเกี่ยวกับงานอดิเรก หรือความสนใจของเขาเพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้แชร์เรื่องราว สิบแปด การหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ ควรหลีกเลี่ยงการวิจารณ์หรือเปรียบเทียบเขากับคนอื่น เพื่อไม่ให้เกิดความไม่สบายใจ สิบเก้า การสร้างบรรยากาศที่ดี พยายามสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและผ่อนคลาย เพื่อให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น ยี่สิบ การยิ้มและการสบตา การยิ้มและสบตาช่วยสร้างความรู้สึกเป็นมิตรและทำให้การสนทนามีชีวิตชีวาขึ้น ยี่สิบเอ็ด การหลีกเลี่ยงการตั้งคำถามส่วนตัว ในการพูดคุยครั้งแรกควรหลีกเลี่ยงคำถามที่อาจดูเป็นการละลาบละล้วงเช่น เรื่องครอบครัวหรือการเงิน ยี่สิบสอง การมีน้ำใจ หากเห็นว่าคนแปลกหน้าต้องการความช่วยเหลือเช่นเปิดประตูหรือช่วยถือของควรเสนอความช่วยเหลืออย่างสุภาพ ยี่สิบสาม การพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมาะสม ควรใช้เสียงที่ชัดเจนและเหมาะสมเพื่อให้เขาเข้าใจและรู้สึกสบายใจ ยี่สิบสี่ การรู้จักยอมรับความคิดเห็น หากมีการพูดคุยเกี่ยวกับความคิดเห็นที่แตกต่าง ควรยอมรับและเคารพในความคิดของอีกฝ่าย ยี่สิบห้า การไม่ใช้คำหยาบ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่หยาบคาย หรือไม่สุภาพเพื่อรักษาบรรยากาศที่ดีในการสนทนา ยี่สิบหก การเปิดโอกาสให้พูด ให้โอกาสอีกฝ่ายได้พูดถึงสิ่งที่เขาสนใจหรืออยากแชร์เพื่อทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า ยี่สิบเจ็ด การทำความรู้จักอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ควรทำให้การทำความรู้จักรู้สึกบังคับควรปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ยี่สิบแปด การพิจารณาบริบท หากอยู่ในสถานการณ์เฉพาะเช่นงานเลี้ยงหรืองานประชุมควรปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศของสถานที่ ยี่สิบเก้า การยกย่องความสำเร็จ หากเขาพูดถึงความสำเร็จหรือประสบการณ์ที่ดีควรแสดงความยินดีและให้กำลังใจ สามสิบ การรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ถึงแม้จะต้องมีมารยาทแต่ก็ควรทำให้การสนทนาเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ และสะท้อนถึงตัวตนของเราเอง สามสิบเอ็ด การสนใจวัฒนธรรมของอีกฝ่าย หากรู้ว่าเขามาจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง ควรแสดงความสนใจในวัฒนธรรมของเขาและถามเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจ สามสิบสอง การไม่พูดคุยเรื่องลบ ควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่อาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเช่นข่าวร้าย หรือการวิจารณ์สังคม สามสิบสาม การใช้ภาษากายที่เหมาะสม ควรหลีกเลี่ยงการทำท่าทางที่อาจถูกตีความว่าหยาบคาย เช่นการชี้นิ้วหรือทำหน้าที่ไม่เหมาะสม สามสิบสี่ การรักษาความสงบ หากเกิดสถานการณ์ที่ตึงเครียดควรรักษาความสงบ และพยายามหาทางออกที่เหมาะสม สามสิบห้า การให้โอกาสในการพูดคุยต่อ หากเห็นว่าเขามีความสนใจในการสนทนาควรเปิดโอกาสให้เขาพูดคุยต่อได้ สามสิบหก การหลีกเลี่ยงการสื่อสารแบบครอบงำ ควรระมัดระวังไม่ให้การพูดคุยกลายเป็นการครอบงำอีกฝ่ายควรมีโอกาสแสดงความคิดเห็น สามสิบเจ็ด การสร้างความประทับใจแรก พยายามสร้างความประทับใจแรกที่ดีเช่น การแต่งกายที่เรียบร้อยและมีท่าทางที่มั่นใจ สามสิบแปด การสอบถามเกี่ยวกับความสนใจ ถามเกี่ยวกับงานอดิเรก หรือความสนใจของเขาเพื่อหาจุดเชื่อมโยงในการสนทนา สามสิบเก้า การใช้เวลาสั้นๆในการสนทนา หากไม่สะดวกหรือไม่มีเวลามาก ควรให้เวลาสั้นๆในการสนทนาแต่ยังคงรักษาความสุภาพ สี่สิบ การเรียนรู้จากประสบการณ์ ใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทและวิธีการสื่อสารจากการพบเจอคนใหม่ ฮ่าฮ่า สี่สิบเอ็ด การให้พื้นที่ในการพูด หากอีกฝ่ายมีเรื่องราวที่จะเล่าควรให้เขามีเวลาพูดเต็มที่และไม่ขัดจังหวะ สี่สิบสอง การใช้คำพูดที่สนับสนุน ใช้คำพูดที่สร้างแรงจูงใจเช่น น่าสนใจมาก หรือ ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด เพื่อกระตุ้นให้เขาพูดต่อ สี่สิบสาม การไม่ส่งเสียงดัง ควรพูดด้วยเสียงที่เหมาะสมไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจหรือรบกวนบรรยากาศ สี่สิบสี่ การให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการ หากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการเช่นงานเลี้ยงควรใช้การพูดคุยแบบไม่เป็นทางการเพื่อให้บรรยากาศเป็นกันเอง สี่สิบห้า การเคารพความแตกต่าง หากอีกฝ่ายมีความคิดเห็น หรือแนวคิดที่แตกต่าง ควรเคารพและเปิดใจรับฟัง สี่สิบหก การเรียนรู้จากการสนทนา พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ จากการสนทนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมความสนใจหรือแนวคิดใหม่ ฮ่าฮ่า สี่สิบเจ็ด การไม่รีบร้อน ควรใช้เวลาในการสนทนาให้เต็มที่ไม่ควรเร่งรีบในการพูดคุย เพื่อให้มีความหมายและความสุขมากขึ้น สี่สิบแปด การกล่าวลาอย่างสุภาพ เมื่อสิ้นสุดการสนทนาควรกล่าวลาอย่างสุภาพและขอบคุณที่ได้พูดคุย สี่สิบเก้า การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต หากมีโอกาสควรแลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่อเช่นเบอร์โทรศัพท์หรือโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างความสัมพันธ์ต่อไป ห้าสิบ การสะท้อนความคิด หากมีโอกาสควรสะท้อนความคิดหรือความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้การสนทนามีความลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้น สถานการณ์ นาย เอ และนาย บี พบกันที่งานเลี้ยงของบริษัท การทักทาย นาย เอ สวัสดีครับ นาย บี ยินดีที่ได้เจอกัน นาย บี สวัสดีครับ นาย เอ ยินดีที่ได้รู้จักครับ การฟังอย่างตั้งใจ นาย บี ผมได้ยินว่านาย เอ เพิ่งกลับมาจากการประชุมที่ต่างประเทศ เป็นอย่างไรบ้างครับ นาย เอ ใช่ครับ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย นาย บี ฟังอย่างตั้งใจ การให้ความช่วยเหลือ นาย เอ ดูเหมือนนาย บี กำลังมีปัญหาในการหาของว่างถ้าต้องการ ผมสามารถช่วยหาหรือไปด้วยกันได้นะครับ นาย บี ขอบคุณมากครับ นาย เอ ผมจะไปด้วยกันดีกว่า การใช้ภาษาที่สุภาพ นาย บี ถ้าหากนาย เอ ไม่รังเกียจอยากแชร์เรื่องราวในการประชุมด้วยไหมครับ นาย เอ แน่นอนครับผมยินดีแชร์ การกล่าวลาอย่างสุภาพ นาย เอ ขอบคุณสำหรับการสนทนาที่ดีนะครับ นาย บี หวังว่าจะได้คุยกันอีก นาย บี ขอบคุณครับ นาย เอ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ